พบกับสุดยอดยนตกรรมใหม่จาก Mercedes-Benz GLS สี่ห้าศูนย์ ดี AMG Premium รถ SUV ไซส์ใหญ่สุดของ Mercedes-Benz นั่ง เจ็ด ที่นั่งได้สบายๆเลยครับ พบกับสุดยอดเทคโนโลยีเครื่องยนต์ และห้องโดยสารที่มีความสะดวกสบาย กว้างขวางยิ่งขึ้น และระบบความปลอดภัยที่สมบูรณ์แบบ เดี๋ยวเรามาดูแถวที่ สาม กันนะครับ พับง่ายมากเลยครับตัวนี้ นั่งสบายมากเลยครับ แล้วก็พับตรงนี้ได้เลย นั่งสบายมากเลยครับตัวนี้ พบกับแคมเปญสุดพิเศษ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ GLS คันสีขาวคันนี้เท่านั้นที่เบนซ์ตลิ่งชัน พบกับเพชรได้นะครับ ติดต่อได้เลยสำหรับเบอร์ติดต่อเดี๋ยวเพชรทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับที่รับชม